โอเคครับตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วรอ ดอกบัว นะครับ ถือต่ำนิดนึงอย่าว่ากันนะทุกคนเพราะว่าหนักมากนะครับ100 ดอกครับผม100 ดอก นะครับเพราะมันถือหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะ เดี๋ยวไปยืมตะกร้าเขานะครับ แต่ไม่กลับออกมาค่ำหรอกวันนี้ น่าจะทันแม่ค้าอยู่หรอกมั้ง นะครับ100 ดอกมาจากเพชรบูรณ์นะครับเนี่ย คือแบบ ไม่รู้กี่กิโลอ่ะ100 ดอกเนี่ย แต่ว่าหนักหนักหนักมาก เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปไหว้ด้านในนะครับผม ไปไหว้ด้านใน แล้วก็เดี๋ยวเอาไปไหว้ตรงติด ริมแม่น้ำเลย นะ โอ้โห เดี๋ยวต้องยืมตะกร้า แม่ค้า เพื่อที่จะใส่แล้วก็แบกเข้าไป นะครับเพราะมันถือยาก ในวันนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้ฝนตกด้วยนะคะ
แต่น่าจะตกไม่นาน น่าจะตกไม่นาน ชุ่มชื้น เปียกหมด โอ้โห เจ็บนิ้วครับทุกคน ขออนุญาต นะ พี่ยืมตะกร้าหน่อย
ตะกร้าไหน
ตะกร้าสะพายหลัง
อ๋อ ได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ออกมาเร็วอยู่
ได้ได้
ไม่ค่ำ ไม่ไหวอ่ะเพราะว่ามันถือไม่ได้เลยครับทุกคน เพราะว่ามันหลายอย่าง แล้วหนักด้วยนะ น่าจะข้างละประมาณสัก ข้างละ3 กิโลได้ นี่เนาะพี่นะ น้ำจิ้ม ส้ม มีส้มเลยเว้ย อ่ะ มีที่รองตูดนี่แหละ ก็คือมันจะได้แบบสะพายทีเดียว นะครับ ก็คงจะใช้วิธีที่ว่า ปึ๊บลงไปก่อน ขนาดตะกร้านะเอาทุกคนคิดเอา ยังเต็มอ่ะ
ตั้งไม่ดีกว่านี้ ตั้งไม่ดีกว่านี้
อะไรตั้ง
ตั้งนั่นลง
คิดว่าไหนจะดีกว่ากันนะ
ดอกมันขึ้น มันจะได้ใส่ได้หรอก
งานบ่ ย่านมันหลุดออกไปจังซี่ได้ป่ะเนี่ย อย่าหลุดออกไปอย่างนี้ก็พอ
แล้วกระเป๋าเป้ตัวเองอะ
ถ้าหลุดออกไปเนี่ยมันเดือเดียงดัง ทุกคน ผมรับแค่เคสเดียวนะครับ ดอกบัวร้อยดอกผมขอรับเคสเดียวนะครับทุกคน เพราะว่ามันเอาเข้าไปยากนะครับผมอันนี้พี่เขาอยู่ต่างประเทศนะครับ ผมกลัวมีแต่จะหล่นไปอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรหรอกนั่นเห็นไหม มันเอียง มันมีสิทธิ์หล่นได้
ต้นถาม
เอาทางหัวลงดีกว่า ทางนี้เนี่ยมันมีสิทธิ์แบบ ถ้าพลิกปุ๊บคือหลุดออกไปเลยอ่ะ นะเปลี่ยนดีกว่าไม่ได้ ผมไม่อยากนั่นนะ นั่น ว่าแล้วเชียวเดี๋ยว นั่นเห็นไหมบึ้มเลย ใกล้เคียงกันนะ แต่อันนี้ใหญ่กว่านิดนึง โอ้โหทุกคนเอ้ย อ๋อ อันนี้น่าจะแข็งแรงกว่า วนดู เปียกเลยหลังเปียกแล้ว ต้องค่อยๆไปแหละ
ไม่เข้ามาก็ถึง แต่ฮุบขาให้มันยาว
ถ่ายรูปให้ทุกคนได้ดูภาพสั้นๆก่อน สู้ชีวิตมากเลยผมเนี่ย พอดีไหม คิดหนักเลย
โอ้โห
อันนั้นมันไม่ไหว
อันนี้ มาแบบคนม้งจัดเต็มเลย
ใช่ครับ
ต้องอย่างนี้สิ
ดอกบัวร้อยดอก ดอกบัวร้อยดอก
นี่อะไร
ไอ้ดอกบัวร้อยดอกครับ มีคนไหว้แก้บนครับผม โอ้ยอันนี้สั่งจากเพชรบูรณ์เลยนะ เพชรบูรณ์ อาจจะถอนหายใจนิดนึงนะทุกคน มันจะหมดแรง
ต้นให้อย่างไรก็ไม่รู้ ต้องกลัว
ครับดอกบัวร้อยดอกครับ ดอกบัวร้อยดอก กว่าจะไปได้ ไม่ง่ายเลย โอ้
ทำไมมาค่ำวันเนี่ย
กิ นจังไดกับบ่อ้วนเนาะ
ไม่อันนั้นอะไรอะหวายเหรอ
เป็นตาแซ่บอ่ะ
บอบัวดอกบัว
ดอกบัว
ดอก
พี่เราบอกว่ามาทีแรกแกเห็นแต่กินมันบอ จอนนี่ยังไม่บอกพี่เลย
นะ
ไปไหนมา
อ๋อวันนี้ผมไป คือมาแก้บนก่อนเสร็จแล้วก็ไปแจกที่ โบสถ์คริสต์แจกโบสถ์คริสต์เสร็จผมก็ ไปท้าวเวสสุวรรณนะที่อยู่วัด
ปากกา
เออ ใช่
แล้วค่อยมาที่นี่
ใช่ครับ แล้วก็รอดอกบัวเข้ามาส่งจากเพชรบูรณ์ด้วย100 ดอก ใครโทรมา เครื่องไหน ก็ยาวๆไปเลย ให้ FC เห็นความ ลำบากของจอนนี่นะครับผมในการเดินทางนะครับ ให้เห็นนะครับผมให้เห็นว่า เป็นยังไงบ้างวันนี้ฝนตกนะทุกคน ทางก็จะแบบเปียกลื่นนะครับผมนี่อันตราย นะครับ เดี๋ยวจะมีคนคอมเมนต์ว่าอย่าพูดคำว่าลำบากนะ <laughs> ผมก็รู้ทันนะครับไม่อันนี้คือพูดให้ฟังว่าให้เห็นสภาพความลำบากนะครับผม ตัวเราเนี่ยมันสู้อยู่แล้วนะครับ สู้ไม่สู้ อะไรวะ สู้มาก วันนี้มีพระสงฆ์มาหลายรูปเนี่ยเมื่อกี้นี่
เรียบร้อยแล้วก็ วันหนึ่งนี่คือ
แสดงว่าคนต้องเยอะมาก
นี่ขนาดฝนตกนะครับเนี่ยยังมีคนออกมาเยอะเลย นะ แต่ฝนตกก็ดีนะอากาศมันเย็น เย็นเย็นกว่าเดิมออกซิเจนเยอะกว่าเดิม คือภารกิจผมเยอะ พี่สวัสดีครับผม ไปหาพี่อยู่เอาของฝากไปให้นั่นแหละเอาไว้ให้กับลูกน้องพี่นั่นแหละ เรียบร้อยแล้วแหละ
หา
อ๋ออันนี้ลาดตระเวนเองเลย กี่คนครับเนี่ย
ออกลาดตระเวนเองเลยนะคะ
4-5 คนนะครับ
เรียบร้อยดีใช่ไหมคะ อ้าวตัวหนักเป็นเค้กเป็นเหรอ แบกได้ไหมเนี่ยสีเขียวๆนี่ แบกได้ไหม ได้ค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสงสัยต้องจ้างเด็กมงแบกให้แล้วมั้งเนี่ย ตัวเล็กแบกประจำไง
เออแบกประจำเด็ก
น้องไม่พูดเลย ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวเพื่อ FC 3 ตัวตรงเย็นนี้นะเนี่ย ต้องจับไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับทุกคนดูสิอ๋อกระเป๋าหน้าด้วย แต่ดีว่าวันนี้ฝนไม่ตกงานแล้วก็ไม่แรงมาก ทางก็แบบไม่เละนะเพราะมันแน่นแล้วนะครับคนเดินจนแน่นแล้วนะครับผมเส้นทางนี้ คือคนเหยียบย่ำทุกวันนะ พื้นก็เลยแน่น นะครับ พอโดนฝนเข้าไปก็ไม่เละครับ ก็ถือว่ายังเดินสบายอยู่ นะ เอาไงดี เอาให้ออกหน้าเผื่อรีบ นะอ๋อใช้เดินอ๋อใช้ถือนี่ สบายเลยนะ ขากล้อง น้องบอกว่าอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
ชื่ออะไรหนูชื่อเล่นว่าอะไร นะ หนูชื่อเล่นว่าอะไรนะ
เอาชื่อหนู
ชื่ออะไรชื่อไทย
ไม่รู้หนู
ชื่อไทยไม่มี
เพราะไม่ได้ฟัง
หมวกหลัก
ชื่อน้องครอบครัว
ครอบครัว
กาเชีย แปลว่า
แต่ว่ามีความสุข
มีความสุขนะครับผม มีความสุขในทุกวัน มีความสุขในการเดินวันละ 1.5 กิโลไปกลับ 3 กิโล นะครับทุกคน ตอนนี้ มันก็จะแบบว่า ไม่เละขออนุญาตก่อนเลยนะครับ <laughs> โอ้โห ดีนะไม่ลื่น เห็นไหม คนเหยียบทุกวันนะครับผมมันก็เลยแบบไม่ลื่นนะครับ โอ้โหโดนเลย โดนเลย แต่ตรงนี้เนี่ยเละตลอด ขอแค่มีน้ำมา เริ่มแล้วครับทุกคนเริ่มหอบแล้วครับผม เริ่มจะหอบแล้วนะ ย้ำอีกทีนึงนะครับทุกคน ผมรับเคสเดียวนะครับ
ถ้ามองจาก
<laughs> ผมรับเคสเดียวนะ
ตรงที่เขาไหว้กัน มองตรงนั้นจะเป็นห่วงเพราะมันจะแบบเหมือนมีการแบบมา
<laughs> เยอะเยอะแบบว่า
ผมลืมเล่าให้ฟัง ตะกร้านะครับตะกร้าม้งอ่ะที่เข้าสะพายอย่างเงี้ยที่เป็นตะกร้าถักนะ1,000 กว่าบาทนะครับทุกคนไม่ได้ถูกนะ เกือบ 2,000 อ่ะ 1,800 อ่ะผมไปถามวันนั้นอ่ะ
แต่เป็นพลาสติกอะมันแพงไหมเนี่ย
พลาสติกน่าจะถูก พลาสติกน่าจะถูก แต่ว่าตะกร้าน่ะคือมันถักมือไง ราคาก็จะสูง ผมว่าจะซื้อก็เลยไม่กล้าซื้อเลย
โอ้โห หอยตีนเป็นหอยตีนแล้ว
โอ้โห
เบาๆนะ หนูใส่รองเท้าแตะเดี๋ยวลื่น ก็ดี
น่าจะไม่ตกอีกแล้วแหละ เริ่มจะปวดหลัง นี่เริ่มจะปวดหลัง เพราะว่ามันหนักไง มันสายสะพายมันดึงส่วนกระเป๋าก็ดึงไปข้างหน้า ข้างหลังก็ดึงไปข้างหลัง นะ ทุกคน สุดยอดมาก สุดยอด นี่ติดไมค์พูดไปด้วยนะเนี่ย เผื่อท่านจะเมตตาเย็นนี้นะครับทุกคน3 ตัว เน้นๆ ลืมมาตังให้น้องนะ20 บาท ไปถึงแล้ว คนพี่กับคนน้องไปอย่างนี้เหรอ ผัดกันบ่ ผัดกันเลย พี่กับน้องเข้าไป ผัดเวรกันเลย
ดู ชวนมาไม่มา มีแม่งสองมาตรฐาน
แล้วเธอได้เอาขยะกลับมาฉันเอาไข่กลับมา
ตัวดิ
เพื่อนนะ
ดูไหน นี่
โอ้
นะฝรั่งเขากำลังคิดอยู่ว่าจะเดินยังไงดี ปกติฝรั่งเขาต้องชอบเดินเขานะ เขาจะชำนาญนะ แต่ตรงนี้นะครับผม บอกไม่ได้เผลอปุ๊บลื่นปั๊บนะ ผมเดินทุกวันผมเจ็บนิ้วอ่ะเจ็บข้อเท้านะครับ ไม่รู้ว่าฝนตกแรงหรือเปล่านะ โอ้โห ปวดนิดนึง เติมขวาเลย
ลงเหรอ
โอ้โห เสียงไม้น่าจะได้ยินอยู่ระยะห่างกันประมาณ10 กว่าเมตร
ที่ไทยคนเดียว
ใกล้แล้วใกล้แล้วถึงตรงนี้แปลว่าใกล้แล้ว นิดเดียว เมื่อวานฝนก็ตกแป๊บนึงนะครับเมื่อวานนี้ ตกช่วงบ่ายสาม บ่ายสามกว่า ใกล้ถึงแล้วครับใกล้แล้วครับ อีกแค่300 เมตร200 เมตร มาถึงตรงนี้คือยิ้มได้เลย น้ำนิ่งมากนะครับทุกคนเนี่ย เสียงน้ำ ใกล้ ถึงแล้ว จะถึงแล้วต้องขอนั่งพักหลังนิดนึง นะครับ จะได้สามารถ ต่อได้ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โน่น ดอกบัวผมอาจจะกลับมาไหว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวว่าดูก่อนนะครับผม จะไหว้ตรงไหนดีดอกบัว ดอกบัวก็ลงแม่น้ำได้เลยนะครับไม่เป็นอะไร
ขึ้นน้ำมันขึ้นต้นไม้ น้ำมันขึ้น
แล้วก็จะโรยให้ท่านด้วยนะ ไหว้เราก็เด็ดโรยไปนิดนึง โรยใบหอมๆ สวัสดีครับ อ๋อได้ครับผมถ่ายรูป
อ๋อเพิ่งมารอแป๊บนึง
รอตั้งนานแล้วครับโอ้โห
ค่ะมาจากนครสวรรค์
นครสวรรค์ เข้าหน้านะ
เออดีใจด้วยค่ะ จับเลย
ครับผม ยังครับเดี๋ยวเข้าไปจับ
เหรออีกนานไหมคะ
ประมาณสัก ก็น่าจะนานอยู่ครับผมกว่าผมจะไหว้ดอกบัว100 ดอกเสร็จ
อ๋อ
ใช่ครับเราดูในไลฟ์สดผมได้ผมไลฟ์สดอยู่ จำเฟซผมได้อยู่นะ
จำได้เพราะวันนี้เลยใช่ปะ
ครับ ครับผมครับเดินทางปลอดภัยมีโชคมีลาภครับผม ยืนนานไม่ได้ครับทุกคนเพราะว่าปวดหลัง อุ้ยหินก้อนนี้ก็เริ่มสวยนะเนี่ย เริ่มมีเงามีวาวแล้วเนี่ย น้ำลงเยอะ ถึงแล้วคนเยอะ มีคนมาลำด้วยเนี่ย เห็นนางลำนึกถึงเคซี่นะ โอ้โห โอ้โหเนี่ย มีนางลำ ด้วยครับตอนนี้ชุดขาว
มันจะรุ่นไหนยาออกมาแล้ว ปากลึกไป
นะ โอ้โห หนึ่ง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอข้าวคอกันก่อน ไม่ไหว ลม ดูสภาพ ดูสภาพสิ ดอกบัว100 ดอก
คุณไหนพี่รอเลขแกอยู่เลย
มีแต่คนรอจนเขากลับก่อนก็มี
ทีมนั่งรอที่จะเรา
ลำนานเรื่องเนี่ย
เพิ่งจะลำ
เอา ถ่ายเอาสักหน่อยหนึ่งถ่ายเอาสักหน่อยหนึ่ง
ทั้งหน่อยให้
เดี๋ยวได้ปิดคลิป
นี้ก็ได้
เดี๋ยวได้ปิดคลิป นะก็เอาให้ดูนางรำสักนิดหนึ่ง นะ
พอลิขสิทธิ์
ไม่เป็นไรนิดเดียว ไป เราก็จะพูดไปด้วยไงภาพมันไม่เป็นปัญหาแต่ว่า เพลงนี่แหละปัญหาใหญ่นะครับ ลองเลยครับ
FC ฝากมาบนเหรอ
ขอบคุณมาก เอาเงินให้น้องหน่อย20 บาท
FC ฝากมาบนเหรอ
น่าจะ มาไหว้
ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
น่าจะแก้บนด้วยนั่นแหละ
เห็นนู่นนะ
แต่จะไปไหว้ข้างล่าง ไหว้ข้างล่างเลย
ไปลอยเนี่ย
เดี๋ยวไหว้ข้างๆริมน้ำเลย เพราะว่าจะได้อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างนี้
นี่
วางก่อน
อุตส่าห์ติดตามมาจาก TikTok เลยเนี่ย
โอ้ครับผมขอบคุณครับ
ติดตามดูทุกวันแหละ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ